สวัสดีครับ มาอยู่กับเรา ช่องรถไถเงินล้านนะครับ อ่าวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากดู ยักษ์เขียวเดอะฮักนะครับ เปลี่ยนมาดู แมวยักษ์บ้างนะฮะ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศครับพามาชม รถแมคโครหรือรถแมคโฮนะครับ CAT สามสองศูนย์ C นะครับ อ่า วันนี้พามาชมงาน งานขุดลอก ขุดลอกสระ ขุดลอกสระเก่านะครับ ลอกเมื่อเช้าเมื่อเช้าโกย คันคู คันคูเดิมทิ้งออกไปนะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังลอกนะครับลอกตัว พื้นพื้นล่าง ลึกลงไปจากเดิมสองเมตรนะครับ กำลังลอกลอกกันอยู่ ยกสูงยกสูงนิดนึง <coughs> ร้อนครับพี่น้อง แดดเป็นเปรี้ยงกลางทุ่งนานะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศครับเปลี่ยนจากการชมรถไถมา ชมแมคโครกันบ้างสักวัน นะครับ ดินเหนียวครับดินเหนียวติดฟัน <coughs> ทำ slope นะ ดูการทำ slope นะครับ เหมือนบูทสลักจะหลวมๆนะฮะที่มือ กำลังทำที่ยืนนะ <coughs> ทำที่ยืนแต่งที่ยืนฮะ ต้องทำที่ยืนดีๆครับ งานลอกสระเก่า ไม่งั้นเดี๋ยว รถจะพลิกตะแคงได้ คว่ำได้ ไอ้แก เก็บไปให้เสร็จนะฮะดึงสโลป เดี๋ยว เราก็ต้องไปทำภารกิจเราต่อครับ เดี๋ยว พามาชมอีกทีตอนลอกสระใหม่นะครับ แปลงนี้มีสองโครงการนะครับ โครงการแรกก็คือ ลอกสระลูกนี้นะครับ ลอกสระเก่าแล้วก็ ทำสระใหม่ข้างๆกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไงๆก็ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบ เกี่ยวกับ รถจักรกลหนักนะครับรถไถรถแมคโคร ต่างๆนานานะครับ เราก็จะ ขายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ไงๆก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อ เราต้องไปไถนากันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันตอน ขุดสระใหม่อีกลูกหนึ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ